พร้อมนะ โอเค มาเด็กๆทักทายทุกคนหน่อย
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีทุกคนนะครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับ Pop Mart เนาะ อะไรออนก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะก็อย่างแรกเลยรู้สึกดีใจมากครับได้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ถูกเชิญชวนมาให้มาร่วมงานอีเวนต์การเปิดตัว Pop Mart สาขาใหม่ที่ Central Westgate ก็ คนมาเยอะมากครับก็ เป็นบรรยากาศที่สนุกสนาน
อืม
แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากที่ได้อยู่ท่ามกลางตุ๊กตามากมาย เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของผมในชีวิตนี้ครับ
ใช่ครับ
ไปเลย
ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าปกติเป็นคนที่ซื้อเหมือนซื้อกับ Pop Mart อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้ววันนี้เหมือนกับว่าได้มามีโอกาสร่วมเปิดตัวสาขาใหม่แล้วก็รวมถึงได้แบบมาดูของเล่นก่อนว่าเอ๊ะมีอะไรให้เราแบบซื้อนะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวหลังจบงานนี่จะต้องเดินวนซะหน่อย
เล็งไว้แล้วแต่ว่า
อืม
เล็งไว้แล้วใช่ครับ
เล็งไว้
ครับของผมก็จริงๆผมก็เซอร์ไพรส์ครับมากๆวันนี้เพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็แบบได้เปิดโลกมากๆกับแบบaccessory ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้ได้มาเยี่ยมสาขา ใหม่ของ Pop Mart เนี่ยก็รู้สึกว่าผมก็เล็งไว้แล้วเหมือนกันว่าผมจะเอาตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับความจริง Pop Mart ก็เป็นเหมือน culture ใหม่ของ generation นี้อยู่แล้ว การที่เราได้มาร่วมงานถือว่าเป็นเกียรติมากๆแล้วก็สนุกมากๆครับเพราะว่า ตั้งแต่วันที่ได้ถ่ายกับมิ้นท์คือพวกเราทุกคนก็ตื่นเต้นกับ พวกของเล่น Pop Mart กันอยู่แล้วอย่างเงี้ยพอวันนี้ได้มาร่วมงานก็ดีใจมากๆครับมากๆ
นี้ต้องถามเลยแต่ละคนน่าจะแบบว่ามีแบบสิ่งที่ชอบที่เล็งไว้แล้วเนาะอันนี้ของแต่ละคนนะคะมีตัวไหนที่ชอบบ้างของ Pop Mart
คือถ้าบนตัวตั้งแต่วันถ่าย Mint Magazine ที่ผมแบบไม่ยอมปล่อยเลยก็คือน้องเชอรี่เพราะว่าน้องเป็นแม่เหล็ก
อ่า
แล้วมันทำเป็นแบบมันห้อยขาห้อยแขนได้เป็นกำไลข้อมือ ก็ชอบครับเพราะมันเป็น Crybaby ด้วยชอบ Crybaby อยู่แล้ว
แสดงว่าเป็นตัวโปรดของเรา
ประมาณนั้นครับ
ผมยืนยันให้ได้ครับเพราะว่าเอากลับบ้านจริงๆด้วย <laughs> วันนั้น
จุ๊บเขากลับบ้านเลย
ใช่ยังห้อยกระเป๋าทุกวันนี้เลย
เอากลับบ้านเลย
ของพี่เจีย
ของผมจริงๆชอบเป็น character Crybaby เหมือนกันครับแต่ว่าวันนี้ห้อยมาตัวเดียวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวันหลังจากถ่าย Mint Magazine เสร็จแล้วเหมือนเขาให้เอาตัวที่ถ่าย magazine กลับอ่ะผมก็เอาแต่
อืม
Crybaby กลับเลย3 ตัว
ทุกตัว
โอ้โฮ
<laughs> ทุกตัว
แล้ววันนี้คือที่เล็งไว้เป็น Crybaby หรือเปล่า
เป็นลาบูบูวันพีครับโอ้โห
เดี๋ยวก็คือไปสองแน่นอน
ใช่ครับเล็งกับพี่ปายไว้
ของนิวล่ะเป็นตัวไหน
ครับของผมก็ Labubu เหมือนกันครับผมเป็นตัวนี้ครับผมแต่ว่าจริงๆเมื่อกี้ที่เดินดูก็มี Labubu One Piece เหมือนกันครับเหมือนคุยกันแล้วว่าเฮ้ยเราหารกันนะ
อืม อืม
เราหารกล่องกันนะใช่ครับผม
ขอบคุณครับเป็นตัวไหน
ความจริงทุกตัวที่ผมอยากได้หรือว่าชอบเป็น secret หมดเลยครับใช่ ตอนนี้ก็ได้จากพี่นพมาก็เป็นตัว
อันนี้ของเราก็คือตัวใหญ่หมดเลยนะ
อะไรนะครับ
ของเราก็คือเป็นตัวใหญ่หมดเลยใช่ไหม
ตัวใหญ่ครับความจริงของ One Piece ก็อยากได้ครับกับพีเจที่เป็นลาบูบูแต่ว่าถ้าได้ตัว secret ก็ดี
อืม
ฝากให้แฟนๆหน่อยค่ะมาแบบว่าช้อปปิ้งกันที่ Pop Mart
ครับก็เป็นช็อปเปิดใหม่นะครับผมของ Pop Mart นะครับ Central Westgate ชั้น1นะครับก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับก็มีหลาย character หลายตัวให้เลือกเลยครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับแล้วก็ถ้าได้ตัว Secret ก็ทักผมมาได้นะครับ ผมรับซื้อนะครับผม
โอเคอ่ะอัปเดตกันหน่อยค่ะพวกเราเป็นไงบ้างคะหลังจากที่ EP สุดท้ายเนาะก็เปิดเผยแล้วว่าใครคู่ใคร เป็นยังไงบ้าง feedback
ถือว่าดีครับ
คู่นี้ก่อนละกัน
<laughs> ถือว่าดี
<laughs> ดี
ก็คือคู่นี้เราว่าพีเจเลออนเปิดตัวเป็นแบบหนุ่มคลั่งรักไปแล้ว
ใช่ครับเป็นพี่คนสวยกับหมาเด็ก
อืม
ครับผม ทำหน้า
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ดีครับ
ยังไงบ้างยังไงบ้างคะความรู้สึกของแบบว่าตอนที่ดู EP สุดท้ายกับทุกคน
ก็ feedback ใน X จริงๆได้อ่านบ้างปะ
ได้อ่านได้อ่าน
ไม่ได้อ่าน อ่าน
จริง
ก็ คนดูแบบก็รู้สึกดีใจที่เขาชอบเคมีแล้วก็ชอบความแบบ เออสองคู่นี้แบบดุกดิกกันเนาะอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
ก็มีคนไทยถูกมีคนไทยถูก คนไทยถูกด้วยใช่ไหมพวกเรา
มีครับผมเหมือนวันที่ดู EP 7 กันอะไรเงี้ยครับที่เรามีดูสดพร้อมกับแฟนคลับเนี่ยก็รู้สึกว่าเออ ได้ยินเสียงเชียร์ตั้งแต่ตอนดูสด
ก็คือเชียร์คู่เราใช่ไหม
ใช่เชียร์คู่เราแล้วก็ออกมาก็ เออดีใจด้วยที่มันเป็นผลตามที่แกแบบคนดู เดาไว้อะไรแฟนคลับ
แฟนคลับอาจจะมีเถียงกันบ้างแต่ไม่เป็นไรบ้าบินบัวบัวบ้าบินแล้วแต่ไม่เป็นไร
แล้วเราเป็นอะไรคะบ้าถึงบอลหรือว่า
บอบอบอครับไม่กำหนด
อืมโอ้โหได้หมดเลย
อ่ะคู่นั้นล่ะคะเป็นไงบ้าง
ครับก็
ก็เรียกว่าใครใครที่เชียร์ก็คือสมหวัง
ครับแล้วก็เขาก็จะแบบว่าเออดีแล้วรักกันได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยกักกันมา6-7 EP อะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมว่าจริงๆก็มีหลาย feedback นะที่วิ่งเข้ามาเลยก็จะมีทั้งแบบว่าเออแบบดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเชียร์มาตั้งแต่แรกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เหมือนกับว่า เออแบบทุกคนแสดงความคิดเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนช่วยดันแบบว่าซีรีส์ให้มันแบบสู่สายตาทุกคนขึ้นแบบเหมือนเปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้เห็นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไปเป็นไงบ้างหลังจากที่หลาย ๆ คนเนาะเขาก็แบบ ไม่เชียร์เราบอก EP สุดท้ายก็คือเชียร์สุดฤทธิ์
ครับขอโทษที่กักกันมานานนะครับผมก็ตอนนี้ไม่กักแล้วนะครับผมหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับซีรีส์นะครับผมแล้วก็ความจริง feedback เป็นกำลังใจสำคัญของพวกเรามากเลยเพราะว่าพวกเราทำงานกันทุกวันแล้วก็พอได้อ่าน feedback ของทุกคนก็เหมือนมีแรงขึ้นในการทำงานทุกวันเลยครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ
ก็เรียกว่ากระแสตอนนี้ก็คือทุกคนก็แบบเลิกกักใจกันหมดแล้วเนาะก็มาแบบ เราเตรียมแล้ว fan meet ประกาศไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ fan meet ที่ไทยก่อนเนาะ
ที่ไทยก่อนครับใช่
เมื่อไหร่นะเมื่อประกาศแล้วยังว่า
มิถุนาครับเดือนมิถุนาแต่ว่ายังไม่ได้ลงวันที่อ่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้คุยกันไปถึงไหนแล้วคะ fan meet
จริงๆเริ่มมีคุยกันบ้างแล้วครับว่า แต่ละคนอยากจะทำโชว์เป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆพี่บอสมีเริ่มมาถามแล้วครับแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เริ่มซ้อมอะไรเพราะช่วงนี้เหมือนก็กำลังรับอีเวนต์อะไรเงี้ยครับแล้วก็กำลังติดงานอยู่
ติดงาน เหมือนกำลังช่วงนี้กำลังแบบเริ่มฟอร์มทีมขึ้นมาแล้วครับเป็นแบบทีมโชว์หรือว่าเป็นแบบช่วงโชว์หรือว่า part ใดๆใน fan meet อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราจะแบบมีอะไรบ้างในแฟน นี้ที่คุณคุยไว้
โหมยมันต้องกักเหมือนในซีรีส์อยู่แล้ว
อุ๊ยอันนี้ spoil มันก็ไม่ได้
ทำไมต้องกักด้วยอะก็บอกนิดนึงอะไรอย่างงี้
ยังคงคอนเซปต์เดิมตั้งแต่แรกก็คือกัก
ใช่
กักแน่นอน
ครับผมก็แฟนคลับอย่าเพิ่งหวังอะไรมาก
อืม
ครับผม
แต่ว่าเราไม่ได้มีแค่ที่ไทยเนอะเรามีแบบไปที่ที่บอก
ใช่เรามีต่างประเทศด้วยเหมือนที่ได้ยินมาน่าจะหก
เออ
เราต้องกักไว้ก่อนครับผมใช่ครับผมตาม
เราต้องการไว้ก่อนฮะ
อันนี้กักหรือไม่รู้
คอนเซปต์
เราก็ยังต้องใช่
กัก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 
อาจจะมีทุกประเทศหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจ
อืม
เออ
แต่ก่อนอื่นก็เป็นประเทศไทยก่อน
ใช่
แต่ว่าแฟนๆได้เห็นแน่นอนก็คือแฟนมีตจะมีแบบร้องเต้นเพราะว่าทุกคนเป็นเพลงดังอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับแล้วก็จริงๆเพิ่งเปิดอีกโปรเจกต์หนึ่งไปเมื่อวานครับผมใน IG Rookie World เป็นรายการ Jelty ครับเป็นรายการแบบวาไรตี้ของพวกเรา 4คนอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เป็นยังไงบ้างคะเป็นอะไรยังไงบ้างไหนลองแบบว่าเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆโปรเจกต์เหมือนเป็น ฮะเออ
เอาเป็นว่าพวกเราก็เหมือนเริ่มเคลียร์ตารางครับว่าเดือนไหนจะแบบเตรียมโชว์หรือว่าครับ
ไม่นิวบอกมาเลยนิวพูดเลย
ไม่ก็เหมือนที่เขาประกาศไปแล้วไงว่า
ติดตามรายละเอียดได้ทางลูกี้
ทาง Rookie World ครับผม
ใช่
เริ่มเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่แฟนๆได้ดูเมื่อไหร่
ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง Rookie
Rookie World
<laughs> ผมกลัวมากแต่ว่าจริงๆมันมีทั้งหมด4โปรเจกต์ครับผมแต่ว่าประกาศไปแล้ว2โปรเจกต์มี fan meet แล้วก็มี
อืม เจลตี้
เจลตี้แล้วอีก2โปรเจกต์เนี่ยก็
พี่บอสพูดแล้วว่ามีซีรีส์
ยังครับยังไม่ยัง
ก็ติดตามได้ใน Rookie World อยู่ดีครับผม
ติดตามได้ใน Rookie World นะครับผมครับ
ลูกี้เวิลด์ลูกี้เวิลด์
บอสให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่ามีซีรีส์แต่ยังไม่บอกว่าใครคู่ใคร
ลูกี้เวิลด์ครับเราติดตาม
อ๋อเหรอครับ
ผู้กดลิฟต์ลงละ
อ๋อพี่บอลให้สัมภาษณ์แล้วเหรอครับแม่ผมจำไม่ได้เลยเอ้ยอย่าหนีดิ <laughs> ช่วยกันก่อน
เออ แล้วก็มีแน่นอนที่สี่โปรเจกต์ใช่ไหมคะแฟนมีต
ครับ ครับ
แล้วก็อะไรนะ
เจลตี้
เจลตี้เป็นรายการครับผม
แล้วก็
แล้วก็ติดตามได้ทาง Rookie World
ติดตาม ได้
ต้องติดตามครับมันก็เหมือนกล่องสุ่มนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับผม
เออ
ที่เขียนของเราคืออะไรคะ
Secret นะครับผม
เออ
ก็ยังเป็น Secret อยู่ดีครับตอนนี้
เออ
ยังแจ้งไม่ได้
เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วเพลงมีอะไรใหม่ๆอีกไหมหลังจากที่มีแบบเพลงดังกันแล้วทุกคน
ได้
ติดตามได้ทางลูกี้ครับ
ตาลอยเลยอ่ะผมตาลอยเลยเมื่อกี้
อาจจะยังพูดอะไรได้ไม่เยอะครับ
แต่ว่าถ้าทางแฟนคลับอยากมีก็ ลองโยนมาก็อาจจะมีแบบ
มันมีเวลาอีกเหรอมันมีเวลา
พี่บอสอาจจะอุ๊ยเวลาเป็นเรื่องของเวลาครับเราทำได้อยู่แล้วเราเต็มที่กับสิ่งที่แฟนคลับต้องการ
แต่ถ้าพูดถึง part เพลงนี้เรามีนี่ไง Gotcha Pop
อืม
อุ๊ยใช
part เพลง่
ก็บอกเป็นยังไงบ้างคะ มีกี่เพลงดีของเรา
ก็ ถือเป็นการขึ้นคอนเสิร์ต ครั้งแรกในวงการ T-pop แบบ officially ของเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ขึ้นแบบเวทีกับทั้ง Proxie PERSES
อืม
คือใดๆครับเราได้ขึ้นไปก็รู้สึกว่าดีใจมากจะทำให้เต็มที่
ใกล้แล้วแสดงว่าคือเตรียมเพลงเลือกเพลงเรียบร้อยแล้วเพราะว่าใกล้แล้ว
ก็มีใช่ครับมีคุยคุยบ้างว่าจริงๆรูปแบบมันจะเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเพลงอะไรบ้างคะกี่เพลง
ติดตามได้ในก่อนครับป๊อปครับ
อันนี้ก็คือไม่ spoil เลยเลย
ใช่กลัวมันไม่เซอร์ไพรส์อะไร
ครับ
เออกูไม่
อย่างเงี้ย
มันไม่
เซอร์ไพรส์
เออ
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวมันไม่มีอะไรแบบ
แต่พีเจล่าสุดก็คือซีรีส์เรากับพี่นิวเนาะใช่ไหมคะ ที่เป็นตัวประกันที่ฟัง
พี่มิว อ๋อใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆยัง ยังไม่ได้
ไม่ได้ดู
<laughs> ยอมรับว่ายังไม่ได้ดูเพราะว่าช่วงนี้เหมือนออกอีเวนต์ทุกวันเลยครับยังไม่ได้แบบดูเลย
ช่วงนี้เราเป็น famous แหละ
ใช่ครับก็เลยก็ พอมีบ้าง
แต่เห็นมีคนพูดถึงเยอะ
งั้นเดี๋ยวเราให้แฟนๆรอติดตามเนอะตอนนี้ตอนนี้ก็ชาป๊อปเนอะ
อืม
fan meet
เจลตี้ครับผม
รายการ
ใช่
แล้วก็
ซีรีส์น่าจะยังไม่มี
อีกสอง
ออกมา
อืมครับผม
ฝากค่ะฝาก
ก็ครับผมก็
ฝากวันเนี้ย
โหเลิกลักกันหมดเลย
แหมช็อตกันไปหมดเลยทีนี้ ครับก็ฝากติดตามนะครับพวกเราทั้ง4คนนะครับ GELBOYS นะครับถึงแม้ว่า GELBOYS สถานะกั๊กใจเนี่ยจะจบลงไปแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 7 เลยนะครับก็ดูรวดเดียวจบเลยครับผมไม่มีกักเว้นอาทิตย์แล้วครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ฝากโปรเจกต์แรกของเราเนี่ยนะครับ โปรเจกต์1ก็คือเป็น fan meet แล้วก็โปรเจกต์2รายการเจลตี้นะครับ ส่วนโปรเจกต์3แล้วก็ special project เนี่ย น่าจะประกาศเร็วๆนี้ครับ
อืม
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับ
ทุกคนหลบสายตาหมดโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ย